สวยค่ะ ไม่แพ้ทางภาคเหนือเลยนะคะภาคตรงภาคใต้
พร้อมค่ะ
ขับรถเพลิดเพลินมาก เจริญตาเขียวชะอุ่ม
อ่าตอนนี้เราก็เดินทางไปเราอ๋อเราเดินทางไปเอ่อคาเมรอนนะคะ
กำลังจะไป
จากปีนังก็ร้อยหกสิบแปดกิโลอะค่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ อันนี้คือเส้นทางยอมรับเขาเลยนะคะว่าตัดตรงตลอดค่ะ ตรงตลอดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ
จะได้เจ้า
อ๋อเจ้า ขับม่วนขนาดเลยเจ้า
โอ๊ยอะไรโอ๊ย
ถนนนิ่มนิ่มเจ้า
เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็อีกประมาณห้าสิบกิโลขึ้นไป
อ่า คุณก็จะไปเจอสวงสวรรค์อยู่ข้างบนน่ะเจ้า
คาดว่าน่าจะหนาวนะคะ เพราะว่าพวกเราเตรียม prop มากันเยอะแล
รับมาแล
อ๋อเย้อะ
ว
้ว
แยะมากมายค่ะ เสื้อหนาวซื้อแบบว่า ขึ้นไปห้างดังมาค่ะ อันนี้ตัวละ
อะไรอย่างก็ เกิดนี่ค่ะ
สองพัน
สองพันค่ะ
เป็นขนมิงใช่ไหมคะ
คนไม่มี
มีเยอะแยะมากมาย
ฟุ้งฟิง อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เจอ
ขอท้าด้วยค่ะ เจอกันค่ะ สวยจริงๆ